จ๊ะเอ๋ อมยาค่ะ อันนี้คืออาการอมยา มองหน้า โดนดุแล้วเนี่ย อมยา อย่าหลบสิ อ่ะ รวบรวมพลังค่ะ กลืนยาหน่อย วันนี้มีข้าวต้มนะคะ อันนี้มะเขือเทศผัดไข่นะคะ วันนี้สระผมให้ค่ะ แล้วก็ฉีดยาด้วย ชอบคันหัว คันหัวมากเลยนี่ ไปซื้อยามาแล้ว แก้คัน ฉีดตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย ก็ดีขึ้นค่ะ คันแบบเกาแบบเอาจริงเอาจังมากเลยอะ่ะ ฉีดยาแล้วดีขึ้นไหมคะคุณนาย ดีไหมคะ เออ ดีขึ้น ต้องฉีดแล้วล่ะ ฉีดเช้าฉีดเย็นนะ เขาบอกให้ฉีดติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือนอนมากๆไง น่าจะคันมากเลยอะ่ะ ป้องกันเชื้อราด้วย ความชื้น พอฉีดเมื่อวานนี้วันนี้ก็หายคันแล้วค่ะ หายไหม หายไหมคะ หาย หันหน้ามางี้ดิ หันหน้าสู้กล้องหน่อยสิคะ FC เขารออยู่ มีค้อนด้วยนะ เมื่อคืนนี้ดื้อไหม ดื้อไหมคะ ไม่ดื้อ เก่งนะ ไม่ดื้อ กินข้าวเยอะๆ แต่นี่เราต้องนั่งเฝ้านะ ไปอาบน้ำนี่คุณนายจะนอนไหมเนี่ย กินเองได้ไหม ไม่โต้ตอบ มีพยักหน้าส่ายหัว แต่หน้าเอียงไปทางหมอนนี่ไม่ค่อยไว้ใจค่ะ คือถ้าลุกไปคุณนายก็นอนเลยจ้ะ อ้าม ข้าวต้มนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ไม่อร่อย ไม่อร่อยแต่ใส่ปากไปสองสามช้อนละ เดี๋ยวก็รู้หมดไม่หมด ไม่อร่อย อร่อยหน่อยไม่ได้อะ คนทำเสียแรงหมดเลย คนดูแลทำเองนะคะเนี่ย ร้องไม่อร่อย ทีป๊าทำแล้วบอกอร่อย เอ๊ะ ยังไงเนี่ย กับข้าวลูกเขยทำวันนี้ก็เผ็ดเผ็ดเผ็ด แกงป่ากับปลาเค็ม ก็เลยทำไข่ให้คุณนายเอง คุณนายบอกไม่อร่อยหมดแรงเลยแล้วเนี่ย ไข่เจียวยังไม่อร่อยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตกลงอร่อยไหม อร่อยไหมคะ คุณนาย พูดให้กำลังใจกันหน่อยเร็ว ให้อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย ยังยืนยันว่าไม่อร่อย เอาวะ ไม่อร่อยก็ต้องกินนะ ไม่อร่อยกดไลค์ได้ไหมไม่รู้ ไม่ได้ ฮะ มีงี้อีก วะ ไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะ เพราะวันนี้คนดูแลทำให้ค่ะ อาหารประเภทไข่เนี่ย ทำไข่ให้คุณนายกินยังร้องไม่อร่อย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คันหัวเลย กินให้หมดกันแล้วกันแม่อร่อยก็ต้องกินนะคะ คุณนายขา วันนี้ฉ่ำไปหมดเลยค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ วันนี้เปลี่ยนที่นอนใหม่นะคะหนุนบูบูอยู่ตรงนู้น ฉ่ำไปหมดเลย ความสะอาดเราต้องสำคัญไว้ก่อน ไม่งั้นกลิ่นมันก็จะ อบอวน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเรื่องความสะอาดค่ะ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยเนี่ย เปลี่ยนผ้าปูให้แล้วนะคะ เนี่ย เอาตะแกรงออกค่ะ ตะแกรงเอาไว้ป้องกันเฉพาะคุณนายลุก แล้วก็เราไม่อยู่เราก็จะปิด เวลาปิดก็จะบอกคุณนายคุณนายก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวนี้ ให้ขัดขืน ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตามคุณนายค่ะ นี่แหละความคืบหน้าของคุณนายเนี่ย เอียงแบบนี้คือจะนอนค่ะ ถ้าเราไปอาบน้ำปุ๊บคือนอนเลยจ้ะ